ภิกษุเจ็ดรูปถูกขังอยู่ในถ้ำ 7 วัน วิบากกรรมที่เคยขังเหี้ย ภิกษุเจ็ดรูปเดินทางจากปัจจันตชนบทเพื่อเข้าเฝ้าพระศาสดา ระหว่างทางได้พักในถ้ำแห่งหนึ่ง ในตลอดกลางคืนมีก้อนหินกลิ้งลงมาปิดปากถ้ำ ภิกษุเจ้าถิ่นและชาวบ้านพยายามเคลื่อนหินนี้ตลอด 7 วัน แต่หินนั้นก็ไม่ขยับเขยื้อน ในวันที่ 7 ก้อนหินก็กลิ้งออกไปทางภิกษุทั้งเจ็ดได้รับความทุกข์ตลอด 7 วัน พระศาสดาตรัสเล่าบุพกรรมในอดีตว่า ภิกษุทั้งเจ็ดรูปเกิดเป็นเด็กเลี้ยงโค เห็นเหี้ยตัวใหญ่จึงตามจับเหี้ยนั้นก็วิ่งเข้าไปในจอมปลวก มีทางออกเจ็ดทาง ชายทั้งเจ็ดจึงเอาไม้ปิดทางออกทั้งหมดแล้วหลีกไปที่อื่น เหี้ยได้รับทุกขเวทนาตลอด 7 วัน ในวันที่ 7 เด็กเลี้ยงโคได้สติ จึงกลับมาปล่อยเหี้ยนั้นให้ได้รับอิสรภาพ